คนที่คุณคิดถึงเขายังรักคุณอยู่ไหม เขาอะทำตัวเหมือนมีความสุขสบายดีไม่ได้คิดอะไรนะทำตัวเหมือนเจ้าชู้ไปวันๆหนึ่งแต่จริงๆแล้วอะในใจเขาอะคิดหนักคิดมากในเรื่องของคุณนะคะเขาว้าวุ่นใจกังวลใจ อยากกลับมาคืนดีกับคุณ ถามว่าเขารักคุณไหมคนคนนี้รักคุณมากนะคะ เขาอะอยากจะกลับมาให้คุณตัดสินเลยว่าแบบจะอยู่กับเขาต่อไปไหม เขาอยากมาเป็นครอบครัวกับคุณ เขาอยากมาชดเชยความผิดต่างๆที่เขาเคยทำไว้กับคุณ เขาอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณมีความสุขกลับมาเติมเต็มเป็นครอบครัวเป็นคนรักกัน เขากำลังคิดหาวิธีการที่จะกลับมาทำให้คุณน่ะรักเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยอมรับในตัวเขา แล้วก็ให้อภัยเขานะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง แต่ที่แน่ๆ คนคนนี้รักคุณมาก แต่เขาปากแข็งนะคะ อีโก้ก็เยอะด้วยค่ะ